ไปต่อกันที่เรื่องเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ โดยสศช.ได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจปี 59 เหลือร้อยละ 3.3 นะครับ จากเดิมที่คาดการว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.5 จากความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกและราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ นายปรเมธีวิมลสิริเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสศช.นะครับได้เปิดเผยแนวโน้มเศรษฐกิจปี 2559 ยังคงมีความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน และราคาน้ำมันที่ลดลงกว่าคาดการณ์ส่งผลต่อราคาสินค้าเกษตรและเศรษฐกิจไทย จึงปรับลดประมาณการตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP เหลือร้อยละ 3.3 โดยมีกรอบอยู่ที่ร้อยละ 2.8 ถึงร้อยละ 3.8 จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวได้ถึงร้อยละ 3.5 จากกรอบที่ร้อยละ 3 ถึงร้อยละ 4 จากประมาณการเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2558 ทั้งนี้การคาดการณ์การขยายตัวของ GDP ปีนี้ที่ร้อยละ 3.3 เป็นการเร่งขึ้นจากปี 2558 ที่ขยายตัวได้ร้อยละ 2.8 จากเม็ดเงินการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐตามกรอบงบประมาณรายจ่ายและการเบิกจ่ายงบปี 2559 ที่สูงขึ้น ความคืบหน้าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐที่ส่งผลให้อัตราการเบิกจ่ายของรัฐวิสาหกิจเพิ่มขึ้น มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลประกาศเพิ่มเติมช่วงปลายปีที่ผ่านมารวมทั้งแนวโน้มการอ่อนค่าของเงินบาทที่จะช่วยเรื่องของการส่งออกในรูปของค่าเงินบาทนะครับและราคาน้ำมันที่คาดว่าจะอยู่ในระดับต่ำกว่าปี 58 และจะส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าเกษตรและคาดว่าจะสามารถฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2559 ด้านมูลค่าการส่งออกของไทยคาดว่าจะขยายตัวได้ถึงร้อยละ 1.2 โดยจะต้องเน้นตลาดที่มีกำลังซื้อทั้งในส่วนของ CLMV เพราะตลาดโลกยังมีความต้องการสินค้าไทย อีกทั้งจะต้องเน้นด้านการท่องเที่ยวเพื่อดึงเม็ดเงินเข้ามาในประเทศ สำหรับตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ไตรมาสที่ 4 ทั้งปี 2558 ขยายตัวได้ร้อยละ 2.8 ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าและราคาน้ำมันลดลง ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าเกษตรและการส่งออกของไทยทั้งปีให้ติดลบถึงร้อยละ 5.6 แต่ยังมีการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐในช่วงปลายปีและภาคการท่องเที่ยวที่ช่วยให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ครับ